ค้าง กราบสวัสดีเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าในพื้นที่ของเทศบาลตำบลบวกค้าง ที่ฮักและก็เคารพทุกๆท่านนะเจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบวกค้างนิวประจำวันพุธที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ปากับข้าเจ้านางสาววรภาพินโยจิต นักประชาสัมพันธ์ของเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า วันนี้เจ้าเฮาก็ได้มาปะ ในข่าวสารนะเจ้าประชาสัมพันธ์ของทางเทศบาลตำบลบวกค้าง โดยเฮาจะมีการกระจายเสียงทุกวันพุธและก็วันศุกร์ตั้งแต่เวลา สี่โมงเกิ่งเป็นต้นไป โดยจะมีการกระจายเสียงผ่านทาง Facebook Live และทางเสียงไร้สายของแต่ละหมู่บ้านนะเจ้า สำหรับวันนี้เจ้ามีข่าวสารที่จะมาอู้เอิ้นประชาสัมพันธ์หลายข่าวตีกันนะเจ้า เริ่มต้นข่าวแรกนะเจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาเปิ้นได้มีการพยากรณ์อากาศ ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงและจะมีลมแรงแต่ยังคงมีฝนตกบางแห่งบางพื้นที่นะเจ้า ซึ่งในช่วงสองวันนี้นะเจ้า สิบเก้าถึงยี่สิบพฤศจิกายนทางภาคเหนือของเฮานะเจ้าและก็ภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศาตีกันนะเจ้าอย่างไรก็ตามเจ้าก็ขอฝากในส่วนของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านให้ดูแลในส่วนของสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่มันเปลี่ยนแปลง ในส่วนของเกษตรกรเจ้าควรมีการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะก่อเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ตยซึ่งทั้งนี้เจ้าเนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนได้มีการแพร่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบน ซึ่งอย่างอี้นะเจ้ามันก็ส่งผลทำให้ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะอากาศจะหนาวเย็นนะเจ้าอากาศจะหนาวเย็นขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพของทุกๆท่านตัวเองนะเจ้า ข่าวต่อไปเจ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับการลงพื้นที่ประชาคมในพื้นที่ของตำบลบวกค้างนะเจ้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะเจ้าทางเทศบาลตำบลบวกค้างโดยการนำของท่านนายกเกษรินมูลังสีนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างเฮาได้มีการนะเจ้าลงพื้นที่ประชาคม หมู่ที่หกและหมู่ที่เจ็ดนะเจ้าซึ่งการลงประชาคมในครั้งนี้นะเจ้าก็เป็นการลงเพื่อที่จะได้ไปรับฟังในส่วนของความต้องการและปัญหาต่างๆโดยเฮาได้มีในส่วนของคณะผู้บริหารมีท่านสธนะเจ้า พร้อมกับมีตัวแทนของเจ้าหน้าที่ของแต่ละส่วนงานซึ่งได้มีการลงไปอู้ประชาสัมพันธ์นะเจ้าเกี่ยวกับงานบริการที่ทางเทศบาลของเฮาได้มีการทำขึ้นนะเจ้า โดยการลงในพื้นที่ในครั้งนี้เจ้าก็ถือว่าประชาชนให้ความสนใจและก็เข้าร่วมเป็นจำนวนนักนะเจ้าสำหรับโครงการที่ทุกท่านนะเจ้าได้มีการเสนอมานั้นเราจะได้นำไปบรรจุไว้ในแผนพัฒนาปีเจ็ดหนึ่งจนถึงเจ็ดห้านะเจ้าซึ่งโครงการเก่าๆที่ท่านได้เสนอมาที่ผ่านมานะเจ้าเราก็ได้มีการทำนะเจ้าแล้วก็มีการ บรรจุไว้ในแผนเรียบร้อยแล้วนะเจ้าซึ่งก็จะมีการทยอยทำโครงการที่ท่านเสนอมาส่วนโครงการใหม่ที่เสนอมาในครั้งนี้นะเจ้าในปีนี้เราจะนำไปบรรจุไว้ในแผนนะเจ้าของปีถัดๆไปนะเจ้าซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้เจ้าอาทิตย์หน้าซึ่งตรงกับวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนจะเป็นวันสุดท้ายนะเจ้าของการลงพื้นที่ประชาคมโดยตอนเช้านะเจ้าตั้งแต่เวลาเก้าโมงเป็นต้นไปเราจะไปที่ ศาลาการประเรียนนะเจ้าของวัดบ้านโป่งนะเจ้า แล้วก็วันวันเดียวกันนะเจ้าเวลาบ่ายโมงกึ่ง เราจะไปที่ศาลาอเนกประสงค์นะเจ้าของวัด ที่บ้านร้องของข้าวหมู่ที่สิบสองนะเจ้าซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะเจ้าเนาะถือว่าเราได้ลงครบนะเจ้าทั้งสิบสามหมู่บ้านโดยตึงมอตึงมอนะเจ้าเราก็จะได้นำข้อมูลของท่านแต่ละหมู่บ้านนั้นนำมาบรรจุไว้ในแผนพัฒนาของเฮาต่อไปนะเจ้า ข่าวต่อไปนะเจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของกิจกรรมและโครงการของเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้าที่เฮาได้มีการทำกันในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ้า เมื่อวันที่สิบเจ็ดและสิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเจ้าเทศบาลตำบลบวกค้างของเฮาได้มีการนะเจ้าประชุมเชิงปฏิบัติการนะเจ้า ได้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการนะเจ้าใน อ่าที่เทศบาลตำบลบวกค้างของเฮานะเจ้าโดยเฮาได้มีการรับรุ่นนะเจ้ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สองโดยมีประเด็นที่สำคัญเจ้านั่นก็คือในเรื่องของการ บูรณาการนะเจ้าบนพื้นที่ของเฮาและการจัดการเศรษฐกิจชุมชนบนฐานวัฒนธรรมโดยมีนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างเจ้าท่านนายกเกษริน มูลลังสีก็ได้กล่าวต้อนรับคณะเข้าร่วมประชุมนะเจ้าโดยกลุ่มเป้าหมายของเฮาในครั้งนี้ก็จะเป็นกำนันป้อหลวงบ้านคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตัวแทนของเทศบาลนะเจ้ารวมตุมดอยู่เจ็ดแห่งติกัน ซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้เจ้าเฮาได้มีการลงพื้นที่ ไปตามวิชานะเจ้าเกี่ยวกับการจัดการของเฮาบอกว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของบ้านป่าตาลหมู่บ้านจัดการตัวเองนะเจ้าแหล่งเรียนรู้เรื่องไตยองบวกค้าง Smartcity แล้วก็รวมไปถึงเจ้าในเรื่องของการท่องเที่ยว ซี บี ที นะเจ้าที่บ้านป่าตาลแหล่งเรียนรู้ศูนย์การจัดการชุมชนบ้านก่อเสลียมและแหล่งเรียนรู้กลุ่มนาแปลงใหญ่ของตำบลบวกค้างเจ้าซึ่งทางนี้เราได้มีการประชุมและถอดบทเรียนเพื่อเป็นการยกระดับการบริหารจัดการพื้นที่ของตำบลบวกค้างนะเจ้าที่เราได้ยึดถึง ความเป็นชุมชนนะเจ้าเป็นศูนย์กลางพร้อมที่จะได้มีการสร้างต้นแบบในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของวัฒนธรรมและเรื่องต่างๆนะเจ้าเพื่อที่ตำบลบวกค้างของเฮานั้นจะได้มีการพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคตต่อไปนะเจ้า ข่าวต่อไปเจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของท่านนายกนะเจ้าได้มีการเข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดร้องวัวแดงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า เมื่อบ่ายวันที่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเจ้าท่านนายกนะเจ้าพร้อมกับในส่วนของท่านปลัดและในส่วนของหัวหน้ากองนะเจ้าได้เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลนะเจ้าแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเปิ้นได้มีการจัดขึ้นที่วัดร้องวัวแดงนะเจ้าพิธีดังกล่าวเจ้าจัดขึ้นเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดบ่ได้โดยมีท่านปลัดอาวุโสอำเภอสันกำแพงนะเจ้าท่านสมศักดิ์อรุณโสตทิกุลนะเจ้าได้เป็นประธานในครั้งนี้นะเจ้าซึ่งก็มีในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่หน่วยงานต่างๆและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกันเจ้า ข่าวต่อไปเจ้าเป็นข่าวการลงพื้นที่นะเจ้าของท่านนายกเกษรินมูลังสีนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างเจ้า เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเจ้า ท่านนายกเกษรินมูลังสีนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบหน้างาน โครงการการก่อสร้างถนนคสลที่หมู่แปดบ้านเกาะเสลียมเจ้า โดยทั้งนี้เจ้า ท่านนายกได้ลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าของการดำเนินงานนะเจ้า พร้อมกับได้กำชับให้ในส่วนของกองช่าง ได้มีการตรวจสอบคุณภาพนะเจ้า ของโครงการอย่างใกล้ชิดเลย ซึ่งโครงการทุกโครงการนะเจ้าเฮาให้ความสำคัญทุกโครงการเลย ทั้งนี้เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างความปลอดภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่นะเจ้า โดยการก่อสร้างดังกล่าวนะเจ้า เฮาก็จะมีกองช่าง ซึ่งก็จะลงในการตรวจงานทุกๆวัน ทุกๆโครงการในพื้นที่ของตำบลบวกค้างเจ้า จากนั้นเจ้าท่านนายกนะเจ้าพร้อมกับเจ้าหน้าที่ ก็ได้ลงพื้นที่นะเจ้าในการตรวจสอบข้อเท็จจริง ในกรณีที่มีการร้องเรียน ร้องทุกข์เกี่ยวกับการเผาถ่านในพื้นที่ชุมชนนะเจ้า โดย การร้องเรียนร้องทุกข์ที่ผ่านมานั้นนะเจ้า ก็ได้มีชาวบ้านนะเจ้าเปิ้นร้องทุกข์เกี่ยวกับคนเผาถ่านนะเจ้า ซึ่งเกิดขึ้นที่บ้านร้องกองเข้าหมู่ที่สิบสองนะเจ้า โดยจากการตรวจสอบนั้นนะเจ้า พบว่ามีการเผาถ่านแต๊ในพื้นที่จริงจำนวนสี่จุดด้วยกัน ซึ่งมันอาจจะก่อให้เกิดนะเจ้าในส่วนของ การกระทบสภาพแวดล้อมและสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนะเจ้า เทศบาลจึงได้มีการให้คำแนะนำและชี้แจงระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการประกอบกิจการเผาถ่าน แก่ผู้ประกอบการทุกจุดเลย พร้อมขอความร่วมมือนะเจ้าให้ ผู้ประกอบการเผาถ่านนั้นได้ดำเนินการนะเจ้าตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเลย โดยผู้ประกอบการนะเจ้าเปิ้นก็ได้แสดง ความเข้าใจแล้วก็ให้คำมั่นนะเจ้า แล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี พร้อมกับชี้แจงนะเจ้าว่าตอนนี้ อยู่ในระหว่างที่เปิ้นกำลังจะเตรียมย้ายสถานที่ไปยังที่อื่นนะเจ้า ซึ่งก็จะเป็นที่นอกชุมชน และก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้นะเจ้า เพิ่มให้มีการเกิดข้อร้องเรียนซ้ำแหมครั้งหนึ่ง ซึ่งทั้งนี้เจ้าเทศบาลเฮาก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะเจ้าที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะเจ้า บางทีนะเจ้าในส่วนของอ่าเทศบาลเฮาเนี่ย เฮาอาจจะบ่ค่อยฮู้นะเจ้า อย่างใดก็ตามเจ้าหากพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าไปปะในส่วนของการกระทำความผิดนะเจ้าสามารถแจ้งเข้ามาที่เทศบาลของเฮาได้ โดยในปีนี้เจ้าจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นได้มีการประกาศออกมาแล้วนะเจ้าว่า เปิ้นจะมีการงดเผาในที่โล่งนะเจ้าตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมส สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะเจ้า โดยท่านใดที่ฝ่าฝืนก็จะมีการยับนะเจ้า แล้วก็ปรับสตังค์ ซึ่งตอนนี้นะเจ้า ถึงแม้ว่ามันอาจจะอยู่ไก๋อยู่นะเจ้า แต่ก็หากท่านไหนตี้ไปเจอนะเจ้า ในสิ่งตี้มันเป๋นอันตรายต่อคนอื่นนะเจ้าเนาะ ก็สามารถแจ้งเข้ามาตี้เทศบาลของเฮาได้นะเจ้า แล้วก็หลังจากนั้นเจ้า ท่านนายกก็ได้เดินทางนะเจ้า ลงพื้นที่ไปติดตามดูก๋านปรับปรุงถนนนะเจ้า สายบ้านแม่แตจนถึงบ้านบวกค้างหมู่ตี้สอง ซึ่งถนนเส้นนี้นะเจ้า ก็เป๋นถนนตี้เป๋นหลุมเป๋นบ่อนะเจ้า แล้วก็ทำหื้อก๋านสัญจรของจาวบ้านเป๋นไปด้วยความยากลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าเกษตรกรตี้เปิ้นใจ๊ถนนเส้นนี้นะเจ้า เทศบาลของเฮานะเจ้า เมื่อได้มีก๋านฮับแจ้ง เฮาเลยได้มีก๋านเร่งปรับปรุงนะเจ้า ด้วยก๋านนำดินลูกรังมาถมนะเจ้า แล้วก็มีก๋านบดหื้อมันเรียบนะเจ้า ซึ่งทั้งนี้ก็จะเป๋นก๋านบรรเทาในเรื่องของก๋านสัญจรผ่านไปผ่านมานะเจ้า อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะเจ้า อย่างตี้ได้นำเรียนเบื้องต้นนะเจ้าว่าทุกตี้ หากป้อแม่ปี้น้องไปเจออะหยังตี้มันบ่ดี หรือว่ามันชำรุดมันเสีย สามารถแจ้งในส่วนของเทศบาลของเฮาได้เลยนะเจ้า เพราะว่าทีมงานของเฮานะเจ้า เฮามุ่งมั่นตี้จะพัฒนาพื้นที่ของตำบลบวกค้างอยู่แล้วนะเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาก็อยากหื้อทุกท่านมีความสะดวกสบายและปลอดภัยในก๋านใจ๊ชีวิตเจ้า ข่าวต่อไปเจ้าก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของงานฤดูหนาวของอำเภอสันกำแปงนะเจ้า ซึ่งในปี๋นี้เจ้า งานฤดูหนาวอำเภอสันกำแปง เปิ้นใจ๊จื้อว่าสันกำแพงฟินฟันเฟสนะเจ้า ครั้งตี้ สิบเจ็ด ละ โดยจะมีก๋านจัดงานขึ้นตั้งแต่วันตี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน จนถึง ห้า ธันวาคมนะเจ้า โดยแต่ละวันเปิ้นก็จะมีก๋านประกวดมากมายตวยกั๋น บ่ว่าจะเป๋นก๋านประกวด To be Number One นะเจ้า ก๋านประกวดนางสาวสันกำแปง ก๋านประกวดหนูน้อยสันกำแปงนะเจ้า ก๋านประกวดในส่วนของนักร้องนะเจ้า ท้องที่ท้องถิ่นนะเจ้า รวมไปถึงก๋านประกวด Mister and Miss Queen สันกำแพงนะเจ้า โดยกิจกรรมทุกคืนนะเจ้า เปิ้นก็จะมีในส่วนของดนตรีโตย มีก๋านแสดงบนเวทีวัฒนธรรม มีก๋านแสดงโชว์ศิลปะวัฒนธรรม จากสภาวัฒนธรรมของอำเภอสันกำแปง ตี้ได้มีก๋านหมุนเวียนนะเจ้า มาโชว์ศิลปะฟ้อนรำ และก๋านแสดงตี้หายากนะเจ้า เวทีกลางก็จะมีก๋านแสดงดนตรีของศิลปินมากมายทุกคืนเลยนะเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ปะกั๋นได้นะเจ้า ตี้งานฤดูหนาวสันกำแปงนะเจ้า ตั้งแต่เวลา ห้า โมงเป๋นต้นไป ในวันตี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน จนถึงวันตี้ ห้า ธันวาคมนี้นะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้เจ้า เป๋นข่าวเกี่ยวกับคนละครึ่งเฟสสองนะเจ้า หลายคนอาจจะมีคำถามนะเจ้าว่า ตอนนี้นะเจ้าจะมาบ่ใด ใผลงทะเบียนได้พ่องนะเจ้า การลง อ่า การลงทะเบียนนะเจ้า ซึ่งตอนเนี้ยเฮาจะรอในส่วนของรัฐบาล เปิ้นได้ประกาศออกมานะเจ้าว่าจะหื้อลงทะเบียนบ่ใดนะเจ้า ซึ่งคุณสมบัติของคนตี้จะได้ นั่นก็คือท่านจะต้องเป็นคนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชนบ่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็บ่ถูกระงับสิทธิ์นะเจ้าหรือว่าถูกเรียกเงินคืนจากโครงการอื่นของรัฐนะเจ้า และท่านจะต้องมีการลงทะเบียนผ่านแอป หรือว่าเว็บไซต์ที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้ตะอั้นนะเจ้าสำหรับใครที่ยังบ่เคยได้ใจสิทธิ์เฟสแรก ท่านจะได้วงเงินอยู่ที่ สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะเจ้า ใครที่อยู่นอกระบบภาษี คาดว่านะเจ้าอันนี้เพิ่นคาดว่าเนาะว่าจะได้ สองพัน บาท ส่วนไข่ที่อยู่ในระบบภาษีเปิ้นคาดว่าจะได้ฮับ สองพันสี่ร้อย บาทถึง สี่พัน บาทนะเจ้า ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์การจัดกลุ่มภาษี ส่วนไข่ที่เคยได้ฮับเฟสแรกแล้วนะเจ้า ท่านก็จะได้ฮับเงินเพิ่มประมาณ สองพัน บาทนะเจ้า ซึ่งทางนี้เจ้าเปิ้นก็อยากจะให้ยอดถึงสองรอบเนี่ยคือมันมีปริมาณหรือว่าจำนวนที่มันใกล้เคียงกันนะเจ้า ส่วนไข่ที่เคยได้ฮับสิทธิ์นะเจ้า แต่บ่ได้ใช้สิทธิ์ในเฟสแรกเนี่ย เปิ้นบอกว่านะเจ้าท่านก็จะเสียสิทธิ์ในส่วนของเฟสแรกไปนะเจ้า ส่วนท่านที่บ่เคยใช้สิทธิ์เฟสแรก และมาลงเฟสสอง ท่านก็สามารถใช้ได้เจ้า แต่ท่านจะได้วงเงินเฉพาะเฟสสองเท่านั้นนะเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แจ้งไปยัง พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะเจ้า แล้วก็ที่สำคัญ ท่านบดีไป อ่าเปิ้นฮ้องว่าไปสแกน แล้วก็ไปกดเอาสตังค์หรือว่าไปสแกนเอาสิ่งที่เปิ้นห้ามนะเจ้า อย่างเช่น ในส่วนของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะเจ้า หรือว่าอะไรก็ตามที่เปิ้นห้ามนะเจ้าหากรัฐบาลนะเจ้าเปิ้นปะ หรือว่ามีคนประสงค์บดีกับเฮาเปิ้นโทรไปแจ้งบ่ว่าจะเป็นร้านค้าเอง หรือว่าคนใช้เองนะเจ้าท่านก็จะโดนดำเนินคดีนะเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระมัดระวังกันตัวนะเจ้า ต่างที่เปิ้นฮื้อมาเปิ้นฮื้อไปกระตุ้นในเศรษฐกิจนะเจ้าฮื้อท่านนำไปใช้ซื้อข้าวซื้อของของใช้ของกินนะเจ้า หรือว่าสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อท่านนะเจ้า เพื่อที่จะได้นำมายังชีพของเฮานะเจ้าเป็นการประหยัดแล้วก็ทำให้ชีวิตของเฮาดีขึ้นนะเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องฟังใจนะเจ้า เพราะว่าเฟสแรกเนี่ยหากใครที่บ่ได้ใจจนถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนเปิ้นตัดสิทธิ์ไปละ แล้วก็ใครที่จะมีตังคงเหลือ และยังใจบ่เสี่ยงจนถึงเดือนธันวาคม นะเจ้าบ่แน่ท่านอาจจะโดนตัดสิทธิ์ก็ได้นะเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องรีบใจนะเจ้าภายในเดือนธันวาคมนี้นะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เจ้าข่าวสารที่นำมาอู้เอิญประชาสัมพันธ์ให้สำหรับทุกๆท่านนะเจ้า ก็มีหลากหลายข่าวสารในการหากเป็นประโยชน์นะเจ้าพ่อแม่พี่น้องสามารถนำไปปฏิบัติได้นะเจ้า ซึ่งทางเทศบาลเฮาก็จะมีการเผยแพร่นะเจ้าในส่วนของสิ่งดีๆข่าวดีๆบ่ว่าจะเป็นผ่านทางเสียงไร้สาย ผ่านทางสื่อต่างๆ Facebook YouTube TikTok ช่อง ไลน์ นะเจ้า โดยท่านสามารถที่จะกดเข้าไปเป็นเพื่อนของเฮานะเจ้าเพื่อติดตามเฮาท่านจะได้ทราบในเรื่องของข่าวสารต่างๆนะเจ้าที่เป็นประโยชน์แก่ท่านนะเจ้าอย่าได้ก็ขอฝากตัวเองนะเจ้าสำหรับวันนี้เจ้าหมดเวลาลงละเดี๋ยวเราจะปิ้งมาป้ากับแอมกำในวันศุกร์นะเจ้าวันนี้ลาไปก่อนเจ้าสวัสดีเจ้า